สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มื้อนี้สิพามาเก็บมันม่วงนะครับผม ได้เวลาเก็บของเพิ่นแล้ว
มันม่วง เสือเป้
สวัสดีลุงป้าน้าอาแหน่เร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยัง
เอามันไปให้หนู
มาเอามันไปให้หนูคอหัวกันแล้วบาดนี้
ก็เถิด
<laughs> พู้นน่ะ เอาเฮาได้อุปกรณ์หยังมาแหน่
เสียมกับกระตากับกระสอบ
เสียมกับกระต่ากับกระสอบนะครับ
น้องหันไปต่อยเห็นอยู่นี่
มื้อนี้ มันสิมีบ่นะครับมันสิมีหัวให้บ่นะครับผม
มี อยู่ มีอยู่
บ่ได้ฉีดยาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะครับ
โอ้ยเอาดิ
ก็เสียบลงดินก็รอเวลาเก็บเท่านั้น เวลาเก็บของเพิ่นเต็มที่ปกติเลยนั่นก็110วันนะครับผม
นี่
เวลาเก็บ แต่อันนี้
เห็นหัวสีแดงๆล่ะ
กลายมาแล้วนะครับ คาติดภารกิจนะครับผม เลยบ่ได้มาเก็บ มื้อนี้ว่างนะครับ มีโอกาสมาเก็บ เอาเด็กๆเข้า
เก็บอ้าวนี่เด้หัวมันเด้ดิ
เก็บแนวใดน้อ ดึงเบิ่ง เอาของท่านมาอึบ
บ่ขึ้น
วู้
ดึงมาไหนวะ
บ่ขึ้น
กูดึงให้กูดึงให้ โอ้ย
เอาขาดแล้วบัดนี้
ขาด
เอาเสียมมา
เขาเสียม
จกเอาเลยบ่
จกเอาเลยบ่ อะไรเห็นเหรอ เออ
นี่นะครับ เห็นหัวแวบๆอยู่ นี่
ใครล่ะ
เห็นอยู่บ่นี่
เห็นเลย
ดึงเอา
เป็นไง เลย
ได้อยู่บ่
บ่ได้
บ่ขึ้นเลยบาดนี้
บ่ขึ้น มันตกแกนหมดอ่ะนี่มันมีที่หามันอยู่ดิ
นี่
นี่ดิ
เอาไปใส่กระตาวิน
ให้กัน
เอามื้อนี้สิได้หน่อยได้หลายนะครับ ติดตามนะครับผม นี่โอ้เดี๋ยวสิไปล้างอีกรอบนึงนะครับ
ตาดูดิ
แม่เพิ่นว่ามันเป็นหนอนเจาะนะครับ เป็นขี้เหลาว่าซั่น
ขี้เราขี้เรา
จากแนวใดขี่เรา มันนอนลงนะครับนี่ครับ
นี่เด้
นะครับ เอา
ว่าอันเฮ้ยมีอยู่นี่
พี่เอา เงานี่ให้มันเบิดก่อน
มันยังไม่หลายอยู่ นี่เด้
โอ้บด
พี่ หัวบักใหญ่มันเลยวิน
เห็นอยู่บ่
เห็นนะเห็นมันเป็นสีแดง
เอา
เอาขีดีเดี๋ยวกว่า มันมีสามหัว
โอ้บกา
มอกัดนั่นล่ะ
เอาเบิ้ง ไผสิเอาคืนบัดนี้
ถ้าบ่ขึ้น
มือหนึ่งก็ถือกล่องนะครับ
เอาบ่คืนเด้อ
เอาดึง เงามันออกไปก่อนดึงฮะ ต้นมันออกไปก่อน เอาเสียมมันนี่วิน
ตัวนี้นึกอยากแค่ พี่สองเฮาพี่
นี่ เอา ขึ้นปะ
อู้
พุ่นน่ะอุ้ย พุ่นเดี๋ยวเอาขี้ดินออกก่อน แกะขี้ดินออกอยู่เดินพุ่น เบิ่งมาให้เบิ่งในบัดนี่ เอา พุ่นน่ะ อุ้ยหัวใหญ่แห้งเนาะ
พี่เต้หัวใหญ่
หัวใหญ่สำหรับ ที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเลยนะครับผม ก็ถือว่าได้กินนะครับ
อันนี้มันหัวใหญ่
นี่นะเดี๋ยวสิพาไปล้างออกไป ใส่กระต้าไว้ ปุ่นนะอุ้ย หัวมัน
วางสิแก้วิน โจ มันบ่ โจ
เอา
ว่าพี่เรื่องมีแตะบดไหม บ่ เออเฮ้ยเต้
หมดมันหลายอยู่หั่น
พดมาผีน่ะ
เอาสิได้ พอสามเงาบ่
ขุด
จอกน้ำ
จุด
ใช่ล่ะอีกเงาหนึ่ง
ใส่ละบ่เห็น มันมีแต่น้ำ
ดึงต้นมันออกก่อนวะ ละ
หักเลยวะ
ดึงต้นมันออก เงานี่คือบ่มีหยัง เงานี่บ่มี
บ่มีตัว
เงานี่บ่มี
อ้าว
มีแต่เงานี่
นี่ก็เจออยู่ตรงนี้ หมดหลายตัวนี้
นะครับ มือหนึ่งก็ถือกล่องบาด เอาละ
คุณมือเดียวให้เตะบ่ ทำมาสิซอยเตะ ได้บ่นี่
โอ้
หัวบักใหญ่มัน
เดี๋ยวเธอพึ่ง อย่าเฝ้า ขุดออกดีๆก่อนจังดึง มันหามันขึ้นมาเบิดเงา เงาขาดเลย
พูด พูด
โอ้ย
มองเรื่องพูด
นี่ท่านผู้ชม นะครับ นี่ ขึ้นมาแล้วนะครับ หมดกระไรแฮะ เดี๋ยวสิดึงบ่ ปูน ขึ้นมาแล้ว
มันมาเลยตัวนี้ เฮ็ดแต่ล้างมือเด้อ
โอ้ ล้างโลดล้างโลด เดี๋ยวเสียหัวมันไปล้างเอาซ้ำนี่ละก่อน เดี๋ยวไปลองเบิ่งซื่อๆนะครับ เดี๋ยวจังมาเก็บเอาใหม่นะครับผม
ไหลไหล มาแล้ว ไหล
เดี๋ยวสิไปล้างอีกรอบนึงนะครับผม นี่นะครับผม ที่เฮาได้มานะครับ เป็นมันม่วงนะครับผมหน่วย สีม่วงงามแห้งนะครับผม เยี่ยมบ่ เยี่ยม
เยี่ยม
นะครับ มื้อใดกินได้เดี๋ยวสิ เอาไปหนึ่ง ให้เด็กๆกินนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณ ลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมาวิน สวัสดีครับ นะครับผม ยอดเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่นะครับยอ
เปิดมันอื้อ
ดมั่นนี่ละ
เปิดมัน
ยอดมั่น นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ